จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเจ้าหน้าที่ไปบุกรวบนายกอบตหลังจากได้รับการร้องเรียนว่าเสพยาบ้าค่ะไปตรวจค้นยังเจอปืนเถื่อนสองกระบอกด้วยนะคะ นาทีที่ทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจเนี่ยไปนำตัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งคือตอนที่ไปเจอยังใส่ชุดทำงานเลยอ่ะเนี่ยชุดชมพูลักษณะอย่างเงี้ย ในพื้นที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูไปตรวจสอบที่บ้านพักยังเจอปืนสองกระบอกนะคะเป็นปืนสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนขนาดจุดสามแปดห้านัดไปเจอลูกชายลูกสะใภ้คนงานอีกสองคนเอามาตรวจปัสสาวะให้หมดปรากฏม่วงทุกคนรวมถึงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยนายกอบต.ก็รับสารภาพว่าก็เสพยาบ้าจริงอ้างว่าคนงานในสวนเนี่ยเป็นคนเอามาให้เสพส่วนอาวุธปืนที่เจอไม่ใช่ของตนเองเป็นของลูกน้องของผมเป็นลูกน้องที่ทำงานในอบต.เอามาฝากไว้เฉยๆแต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อในประเด็นนี้นะคะ จากนั้นมีการขยายผลตรวจสอบที่ห้องทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลของนายกอบต.คนดังกล่าวยังไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย นายรุ่งเรืองทิมาบุตรซึ่งท่านเป็นนายอำเภอนากลางท่านบอกว่าได้รับร้องเรียนเป็นหนังสือร้องเรียนว่าเนี่ยนายกอบต.เนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาบ้าก็เลยร่วมกันกับเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเดี๋ยวจะได้มีการทำหนังสือรายงานไปยังจังหวัดหนองบัวลำภูให้มีคำสั่งให้นายกอบต.หยุดปฏิบัติหน้าที่ส่วนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะทำหนังสือเสนอสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาเรื่องวินัยถอดถอนต่อไปด้วยค่ะ
พบปืนอยู่ในห้องนอนนายกเนี่ยครับสองกระบอกนะครับแล้วก็ เป็นปืนที่ไม่ได้อนุญาตตามกฎหมายนะครับเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับไม่อนุญาตแล้วก็พร้อมเครื่องกระสุน นะครับเราจึงควบคุมตัวนายกนะครับแล้วแจ้งข้อกล่าวหาทราบ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ส่งดำเนินคดีต่อค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ